1 7 แล้ว8 ชู4ดู6 6แล้ว7 8 9 10 1 5แล้ว6
เอมมี่ขาเร็วๆค่ะลูก
6 แล้ว 8 3แล้ว4 3ดู6 6แล้ว7 8 9 5 4บวก5 1 2 3
บวกหนึ่งไม่ต้องชูเลขนับไปเลย
3 ดู 7 4 5 6
บวกหนึ่งนับต่อ
4 5
ใช่
6
ต่อเลยครับแถวที่สาม
ชู3ดู6 6แล้ว7 8
อืม
ชู3ดู6 6แล้ว7 8 9
อือหือ เอมมี่ขา
8แล้ว 9ชู 2ดู7
เร็วๆค่ะ
7แล้ว8 9ชู3ดู5 5แล้ว6 7 8
อืม
2ดู5 5แล้ว6 7
หนึ่งไม่ต้องนับ
1 ดู
ศูนย์ไม่
ได้ชู4ดู5 5แล้ว6 7 8 9
เดี๋ยวครูรุ้งทำให้ลูกตั้งไว้ก่อน
ชู3ดู4 4 5 6 7ชู2ดู7 7แล้ว8 9ชู2 8แล้ว9 10
ไม่จ่ายตั้งไว้ โอเคเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ครับ
ครับ